สวัสดีครับสวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกท่านและก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปช่องอุ๊ชิตับ Channel วันนี้อุ๊ชิตับอยู่ที่ จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเสิงสางนี่ครับ พี่น้องดูครับต้นข้างหลัง เป็นเงาะโรงเรียน <laughs> งามกระท้อน ต้น ก็ ดูครับ เต็มไปหมดเลยครับ ดกดกครับพี่น้องนี่นะเฮ้ย ครับ ดกมากครับ นี่ขนาดกิ่งมันหักด้วยนะครับเนี่ยนะปื้อ ดูครับเต็มต้นเลย นี่เก็บใส่ ลังเนี่ย เบ้อ พี่น้องนี่สุก เต็มต้นหมดเลยครับเนี่ยเบ
ลูกเบลอเลิยนะ
ร์ด เดี๋ยว ครับ อุ้ยเต็มไปหมดพี่น้อง <laughs> มีแต่ลูกบักใหญ่ครับพี่น้องลูกหนึ่งก็โอ้เกือบกิโล นี่ครับ โอเคเดี๋ยวอุ๊ชิตับก็จะ ไปเก็บเงาะแล้วก็ มาเก็บกระท้อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะช่วยทางพี่แม็กเก็บ ไปจะได้ไวครับวันนี้มีเวลาแค่ สองชั่วโมงเท่านั้นเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับจังหวัดสุรินทร์อันนี้มาเที่ยวครับอยู่ที่ โคราชอำเภอเสิงสางบ้านสมบัติเจริญนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับเก็บแป๊บเดียวนี่ครับ
ที่กินมะม่วงให้เหมือนเงาะ
ครับ เอ้ยบักใหญ่ครับบักใหญ่เยอะมากเลยครับนี่ครับมันสุกแล้วครับมันเหลืองแล้วครับเต็มต้นเลย ครับพี่น้อง จะเก็บให้หมดครับเพราะว่ามันสุกแล้ว เอาไปแจกครับใครอยากกินครับจะเอาไปแจกครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับเยอะมากครับ
กำลังปลูกรอ มาเจอ
บ้านเราเพียงทม แม่โน ไหน หมดแล้วไหนเหลืองอ่ะ นี่ก็เคย
เตรียม
ซุปเตอร์เบียตุ่ม โอ้ฝันแบมดัล เดี๋ยวคลิปเด็ดๆผลงานครับท่านผู้ชม ปักตองครับกระท้อนปุยฝ้ายปุยฝ้ายงามๆครับ นี่ครับแล้วก็เงาะนี่ครับ เงาะโรงเรียนนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ ก็เก็บไป4เข่งนี่ครับประมาณ4เข่งนี่ครับเหลือบนต้นนี้ไม่ต่ำกว่า10-20 เข่งครับพี่น้องนี่ครับโอเคครับพ่อแม่พี่น้องอุ๊ชิตับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ